อ่านี่ตำข้าวเบื่อเนาะ
โดย <laughs>
อืมพี่น้อง
ซุยดาวฮะ
โอ้น้ำลายแท้นี่
หลาย
โอ้โห สำชีชดเนาะอืมอืมเอาเอาตั้งไว้เตียงแล้วเอาตั้งเรียงไว้กันก็ได้
โย
อ่า ผมเอาไปตั้งเรียงก็ได้เนาะ ยกมือเอาเด้อน้องเด้อ
โดย
เงินจำนวนหนึ่งล้านเก้าแสนกีบเนาะ
โดย
อ่ะ
ขอบใจเด้อ
อ่านี่แหละพาแม่ไปหาหมอเด้อ ว่ากันมาพี่น้อง คือว่าห่มเนี่ยจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าอากาศนี่ก็เริ่ม อ่าเริ่มร้อนเริ่มอันนี้แล้วบัดนี้พี่น้องเนาะน่าจะบ่หนาวบัดนี้มีแต่ร้อนอย่างเดียวบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะไหม้ไปแล้วเจ้า <laughs> เสื้อแขนยาวก็บ่มีซ้ำพี่น้องเนาะเอามาแต่บ้านก็เอามาตัวเดียวแล้วเอาซักไว้แล้วเมื่อคืนนี้ก็ยังบ่ทันแห้งอยู่ เนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนมาพบมาเจอกันอีกคือเก่าคือเดิมกับบ่เสียงเนาะพี่น้องเนาะเป็นเวลาประมาณอ่าเที่ยงเนาะ อ่ายังบ่ทันได้ไปใส่มาใส่อยู่พี่น้องเอ้ยเที่ยงเลยเนาะ อ่าเนาะเอาพอนี้แหละพี่น้องเนาะก็อยู่เขต อ่าของทางสาวน้ำ เนาะสาวน้ำบ้านเซนี่แหละพี่น้องเนาะอ่าเมื่อวานนี้ก็มาเยี่ยมมายามมาอัปเดตแล้วก็มาเป็นสะพานบุญในทางผู้ใหญ่ ทางน้องเพิ่นก็นั่งกอดเข่านั่งเฝ้าแม่อยู่เนาะแม่ก็สุขภาพร่างกายก็ อ่าเจ็บป่วยว่าซั่นเนาะมามื้อนี้เป็นจังไดมื้อนี้พี่น้องเนาะ อ่าคือว่าลุกนั่งย่างแล้วบัดนี้พี่น้องน่าจะดีไข้กันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพอดีก็มื้อนี้ก็มีทางแม่ใจดีเนาะจากประเทศฟินแลนด์เนาะจากแม่อ่านาดยาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินจำนวน อ่า สามพัน บาทเนาะให้ทางบ่เสียงนี่ มาแจ้งเรื่องสมทบสร้างบ้านเฮือนซานเนาะและแต่ว่าทางแม่เพิ่นก็ได้รับได้ชม อ่าเบิ่งแล้วในคลิปที่บ่เสียงได้ลงไปว่า แม่น้องน้ำนี่บ่สบายเนาะก็เลยแม่เพิ่นก็ได้บอกว่าเอา อ่าจำนวนนี้มอบให้ทางน้องน้ำ อ่าให้พาแม่เราไปหาหมอซะลูกว่าซั่นเนาะเรื่องสมทบสร้างบ้านเฮือนซานเดี๋ยวจังอ่าค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงว่าซั่นเนาะ เอาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคือทางบ่เสียงหรือว่าทางทีมงานสะพานบุญทุกคนนี่ อ่าเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตามจุดประสงค์ของทางผู้ใหญ่ เนาะพี่น้องเนาะอ่าผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำให้ชี้แจงเฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดตามที่เพิ่นบอกเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือกันเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่แหละพี่น้องเนาะขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณทางเมละลายเด้อเนาะอยู่อ่าประเทศฟินแลนด์เนาะจากเมนาดอ่าพร้อมครอบครัวเนาะขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนาเด้อเนาะสาธุเนาะ อ่าเอาพี่น้องเนาะเข้าไปพูดไปคุยถามเมืองก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะสำหรับทางอ่าน้องน้ำอ่าบ้านเซเนาะพี่น้องเนาะอยู่บ้านสกีพีนขึ้นกับเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะตอนนี้ก็ อ่าจะเห็นแต่เสาเนาะพี่น้องเนาะก็มีแต่เสา อ่ายัง เรียงไว้คือเก่าคือเดิมเนาะจำนวนสิบสองต้น เนาะเสาบ้านของทาง อ่าน้องน้ำพี่น้องเนาะเรื่องปรับหน้าดินนี่ อ่ามื้อนี้เนาะเดี๋ยวทีมงานเพิ่นตามมาอีกเทื่อนึง อ่าเพิ่นสิเข้ามาพูดมาคุยแล้วก็ชี้แจง อ่าน่าจะปรับหน้าดินมื้อนี้หรือว่ามื้ออื่นนี่แหละพี่น้องเนาะอ่านี่แหละเนาะ อ่าปรับหน้าดินแล้วก็ เดี๋ยวไปบอกเพิ่มเติมแล้วก็เนาะคือว่าเขายังบ่ทันย้ายอยู่นี่เนาะ อ่าเขาในเล้านี่พี่น้องต้องย้ายออกก่อนได้ตัวนี้นี่ อ่าให้เพิ่นปรับมันจังสิงามเนาะ อ๋อ อืมเอามาเบิ่งก่อนพี่น้องอีกเนาะ ไผนอนอยู่ในน่ะ เฮ้อ เอ้าคือมีอู่ซั่น อืม อ๋อนี่แหละเนาะนี่ก็ต้องย้ายพี่น้อง โอ้ คักแท้นี่เนาะ ป้า อ่าฮอนเลดอันนี้พี่น้องเนาะ โอ้อ้าวสบายดีเอ้ย ป้า โอ้ใครแล้ววันนี้เนาะ
โดย
อืมใครอยู่รู้สึกเนาะนางมาเลย อ่าเมื่อวานนี่ก็นอนคดอ่อนงอดอยู่
ยากเขา
ฮะ ใครแล้วบ่
ใกล้ๆแน่
เออใครแน่แล้วเนาะอืม อืมอืมอืม
เจ็บเจ็บอีก
แต่ว่ามันก็เจ็บอยู่เนาะ เออ โดยโดย ยังบ่ทันได้ไป อ่าหาหมอตรวจเบิ่งบ่ อ๋อ เออเออเออมันยังเฮ็ดกินยังนี่นะ โดยฮะสบายดี แกงหน่อไม้อืมเอาทางน้องน้ำเนาะ โอ้อ่าได้ยากได้นี่เนาะสิได้เห็นเราเบิ่งตำกันแกงหน่อไม้นี่ อ่าเจ้าว่าสิเป็นคนเฮ็ด
โดย
โอ้คักแล้วนี่เนาะเอาบ่เสียงกัน โอ้นี่ไม้แน่ ใช้หน่อไม้คือมีแต่อันนี้ อันนี้เฮ็ดเข็มบ่น้องนี่
โดย
โอ้ อ่า แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้นี่พี่ก็ใส่ยานางคือกันบ่
ซื้อเอา
แต่ว่าก็ใส่คือกันอยู่เนาะ
โดย
เออ อ้ามันยังคือใส่เสื้อลายโตแท้นี่
<laughs> หนาว
ฟ้าเบิ่งบ่เสียงใส่เสื้อแขนสั้น
<laughs>
จักตัวก็จะใส่เสื้อ สี่บ่
สาม
เอ้าเดี๋ยวเบิ่งคือคอเสื้อคือมีสี่ตัว
ตัวหนึ่งเสื้อบาง
เอาเสื้อบางก็ซ้ำสี่คือเก่าหั่นแหละเนาะ
<laughs> โดย
โอ้โหยอ่าแล้วอบผิวเด้นี่เนาะ
<laughs>
อืม เออเอา อ่าแกงหน่อไม้ตอนเที่ยงเนาะ
โดย
<laughs>
อืมอืม
เอาใส่ยานางเลยซะเนาะ
ใส่แล้ว
เอาใส่ในหม้อนะ
โดย
เอาบ่ได้ตำใส่นี่ก่อนบ่ซะ
บ่เราซื้อเอา
อ๋อเป็นน้ำบ่
แล้วก็ โดยมันเป็นน้ำนะ
อ๋อโอ้บ่ได้ตำคืออยู่บ้านเฮาเนาะส่วนหลายนี่ อ่าสิตำก่อนแล้วก็ หมดจากน้ำนี่แหละเนาะอ่าจังเอาไปเทใส่หม้อ
โดย <laughs>
อืม อ่านี่ตำข้าวเบื่อเนาะ
โดย <laughs>
อืมพี่น้อง อ่ามักพริก อ่าอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเบิดอยู่มื้อนี้เนาะ
โดย
หรือว่ายังขาดอีกอยู่บ่ครอบครัว
ยังขาดหมดเข้าไปแล้วผู้หนึ่งไปกดมัน
อ่าไปคนมันคือเก่าแล้วเนาะ
โดย
อืม อ้า เนาะ ไปซะน้องเจ้าว่าผู้นี้นะ
โดย
เออ อันนี้อันสรุปแล้วนี่บ่ได้ย้ายบ่
บ่แพ้แบกแล้ว
ฮะ
บ่มีกระสอบใส่
ไปซื้อ
ยกนี่บ่แพ้แล้ว
กระสอบกระสอบหน่วยเท่าไดซะ
บ่รู้คือกัน
เออ คือว่าแล้วคันว่าบ่อยากย้ายก็ให้กับเจ้ารุดอ้อมๆมาก็ได้เนาะ
โดย
แล้วจังเอาขี้ดินถมเข้า อืมคันสิย้ายมันก็ยากเนาะ
โดย
อืมให้กับเจ้ารุดนี่แหละ เพราะว่ามื้อนี้แหละเดี๋ยวเขาเจ้าตามมา ว่าคุยกันเมื่อคืนนี่ เดี๋ยวจะมาปรึกษาเรื่องปรับหน้าดินนี่แหละ เออ พุ่งเลยน้ำกระบัดนะ อ่าอันทั้งแม่เจ้านี่ดีขึ้นหลายอยู่แม่นบ่
ไผ
แม่เจ้าน่ะ
แม่ บ่ฮู้คือกันอยากคล้ายๆแล้ว
เรากินข้าวกินน้ำได้แล้วบ่
ได้แล้วกินข้าวมื้อเช้านี้
เออก็แสดงว่าดีขึ้นหลายซะเนาะ
โดย
อาๆแต่ว่าเราอยากไปหาหมออยู่แม่นบ่
แค่นี้ บ่ฮู้บ่มีเงิน
เออ เออเอาเนาะ แกงหน่อไม้เนาะรอบเที่ยงนี่แซ่บเด้
โดย <laughs>
หน่อไม้ไผไปหา
อีแม่
เออ
ไปหามื้อเช้านี้
แข็งแรงไว้เนาะเมื่อวานนี้นอนคดงอดอยู่มื้อนี้ไปหาหน่อไม้มาแกงเลย
ทางไปทางไปแล้วเร็ว
โอ้ย
กิน
โอ้
ไปได้แล้ว
ใช่นะ เออ
อ้าว เกะนี่นายเกะนี่กี้คืออู้
อันนี้เอายานางใส่ก่อนแล้วนี่เนาะ เออ
แต่
แกงแกงบัดนี้เนาะ
ปู
อ๋อ
บุกละไอ้เจ้ย
อยู่โซนหม่องนี่ลมเย็นคักได้เนาะ
น่ะก็เปื้อนเนี่ยไอ้ช่วงเป็นตัวนึง
แตกแล้วบ่นะ เออ
อืม
เอาเนาะทางนี้กะ โอ้ลูกดีเนาะไม้อันนี้ก็เนาะ ป๊า นี่เนาะนี่
แกเฮร์เตโยคือตจานะแก
ต่อตาจ้าเอาอยู่ ที่ตัวเฟซเขาจ้าเขา
ใช้ได้แล้วบ่ โอ้คือเจียวแท้นี่เนาะ
เด้อ
คือเจียวปลาแท้ คือตำเจียวเนาะ
อาปัน
<laughs>
ตะโหย
โอ
ตะเวทรีด้ล่ะนะ
อืม
ซุยดาวฮะ
โอ้น้ำลายแท้นี่
หลาย <laughs>
โอ้ ยสำชีชดนี่เนาะ <laughs> มีตู้หัวเลย เออ สำชีชะเนาะ อ่าเถื่อน้ำสีบกนี่โพแห้ง
น่ากระดัก แต่มัน
ไปแกปักเรียน
เทียเทียตะดาวเกิดเก
<laughs> เออเอาอะไรเนาะ เดี๋ยวจังเอาตัวนี้ลงบ่บัดนี้
โดย
อ่าเอาเฮ็ดเฮ็ดเข็มเนาะ
อารมณ์ แต่ไอ้เนี่ยมันเนมผัดปลายบอกบาง
อืม
ดอกกี้เกกตะ
เรียนขาย แล้วก็คือได้ดาว
แกงหน่อไม้เนาะตับมือหุ้งก็ได้อยู่บ่เจ้า
ไปกับประชาอัน
ฮะห้วยให้แซ่บเลยก็ตำบ่แซ่บก็บ่เบิดได้เนาะ
โดย <laughs>
<laughs> โอ้นี่เลยเนาะเพื่อตัวนี้น้ำเนาะน้ำลายกัน อ่าใส่เครื่องตัวนี้น้ำหนึ่งกันอืม อืม
จะได้
เออคักแล้วคักแล้ว อื
ก็ว่าเลย
ม
ไหนเนี่ยมันนายชื่อมัน
อ่าเสียอย่างเดียวเนาะนี่บ่เสียก็กินข้าวมาเลยโอ้ยพี่น้องเอ้ย
อืมแก
เออ
ตาจาตะไงพวกจะ
อืมเอาบัดนี้เนาะปิดผ้าไว้ก่อนบัดนี้ให้มัน
โดย
อ่าสุกคักจังกินเนาะมันบ่สุกแล้วไปกินมันยึงท้องได้
โดย
อ่า <laughs> โอ้พอดีแล้วนี่เนาะใส่เฮ็ดนี่ไปนี่ อืม เอาโอเคเนาะเดี๋ยวให้ทางอัน แม่เจ้าเบิ่งท่าก็ได้เนาะเดี๋ยวไปเอาน้ำอยู่รถบ่เสียงมาก่อนเนาะ
โดย โดย
อ่าเพราะว่าซื้อน้ำมา ให้เนาะ อ่าให้น้องเจ้าไปน้ำก็ได้ เพราะว่าน้ำมีอยู่ห้าแพ็ค
นั่นเด้อ ตายเลยแก
ไปเอาซอยกัน
ช่างตะบัน
อ่าว่าสิ
อานุน
ขับมาพี่โบก้าเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ก็โดนเจาะยางสองแพ
นรู
อ่าดินหัวสองแพ ใช่น้องจะมาหรอบ่
มา
อืม เดี๋ยวคนน้ำมีอยู่ห้าแพ็ค อ่าเป็นน้ำเสือเนาะ เปิดท้ายรถหน่อย เปิดท้ายก่อนก็ได้ยังว่ามันเอายาก ได้บ่ อ่ะเบิ่งหมูเสียงเปิดท้ายให้ก่อน โอเค อ่ะ น้ำมาแล้วเนาะน้ำหาแพ็คหน่อย
Đừng mua chẳng kẹp cha. Cho nghiện. Đừng mua chẳng.
เอารถซอยกันนั่นละ
ไปเถอะก็เด้อ
ดึงมารถนายผมนายผมอ๋อไผนี่มาจับว่าข่อยนี่
คนบ่เต็ม
ฮะ
คนบ่เต็ม
อันนี้ได้
โดย
โอ้ตกใจได้เนาะจับว่ากันอันนี้ตีเอวกันอันนี้ เอาอ่ากำมักแตงได้มาถุงนึง อ่ามากินกับแกงหน่อไม้เจ้านะเอาลงมาบัด
เจอ เตะจ้ะ
อืม ไปบัดนี้พุ่นละ โอ้กินน้ำสะอาดใครอยู่ได้บัดนี้เนาะ
โดย
อ่าส่วนลายที่ผ่านมานี่น้ำอยู่ไสเนาะกิน
น้ำประปา
น้ำประปาตัวนี้เนาะ
โดย
เออเอาเนาะ อ่าได้กินแล้วก็ได้ขวดใหม่อีกเนาะเอาไปให้น้ำอีกเนาะ
โดย
อ่าคักอยู่ได้พี่น้องเอ้ย อืม
โยว่าใจเลย
อืมอืมเอาเอาตั้งไว้เตียงก็ได้เอาตั้งเรียงไว้กันก็ได้ อ่า เอาไปตั้งเรียงก็ได้เนาะ โป่งเลยโอ้ยไปแป๊บเดียวมาโป่งเลยแกงหน่อไม้กะ เดี๋ยวแทะนี่เนาะบ่เก่าห่มก่อนพี่น้อง ห่อนคือกันเด้นี่เนาะ อ่า
หมอพวกตะเวียนตาดอนไหน
อืม
เอ็มเธอตะวันวาง นั่นแหละ ตะวันวางตอน
เอานี่แหละหมกแตงเนาะ
บาบา ตะลีตะเดิน
เอาเดี๋ยวมานั่งนี่ก่อนก็ได้เจ้าบัดนี้ อ่าเอา อันน่ะยังยังบ่ทันนั่นได้อยู่เนาะแกงหน่อไม้เนาะ
ดูยังได้ปะ
เออ อยู่ห่มข้าง อ่าเล่าเข่าเรานี่แหละพี่น้องเนาะแดด อืม อืม อ่าเนาะเอาแหละบัดนี้ก็อันให้แม่เจ้ามานั่งนี่ก็ได้อ่ะมานั่งน้ำกันนี่ก็ได้ อ่ะ ยังแกงหน่อไม้ใส่ไว้ตู้บ่น่ะ
ดู
อ้าวสั่งว่าแท้นี่
เกะว่ามันก็ว่าเลย
เออ อืมๆอ่ะมานั่งนี่ก่อนก็ได้ นี่นั่งข้างๆนี่ก็ได้เอาน้ำนะถอยไปพุ่นก็ได้ โอเคเอาเนาะ อ่าเอาพอดีอันน่ะ เจ้าสิไปหาหมอบ่ อยากไปตรวจเบิ่งบ่
เลย
เอ่อคันว่าไปตรวจก็พอดีนี่แหละเนาะเฮามีน้ำมามอบให้ห้าแพ็คแล้วก็ อ่ามีเงินอยู่อีกจำนวน หนึ่งล้านเก้าแสนกีบ
ดู
ประมาณ สามพัน บาท เนาะประมาณ สามพัน บาทพี่น้องเอ้ย เป็นแต่ว่าถ้าอยากไปหาหมอก็ให้ให้ทางน้องน้ำหรือว่าทางพ่อ พาไปก็ได้เด้อ
โดย
ไปตรวจเบิ่งเนาะ
โดย
อ่าตอนแรกว่าบ่เชียงว่าสิพาไปบ่บ่เชียงบ่มีเวลาเพราะว่าสิได้จัดแจงเกี่ยวกับวัดแน่เพราะสิเข้าไปวัดแน่มันหลายทางนะ
โดย
อ่ามีแต่ว่าให้ทาง อ่าน้องน้ำก็ได้เนาะมีเวลาก็พาแม่ไปตรวจเด้อน้องเด้อ
โดย
ไปตรวจเบิ่ง เนาะ อ่าเงินบ่พอหรือว่าจังไดมันก็ขึ้นอยู่กับตัวนี้แหละเด้อตัวนี้แหละมันก็เจ้าก็เอาเพิ่มใส่เนาะ ไปตรวจเบิ่งทั้งเทื่อว่าแพทย์เพิ่นว่าโอ้ต้องผ่าตัดได้อันตรายก็เดี๋ยวจังว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะ
โดย
แล้วเสียงถ้ามีเวลาก็อยากพาเพิ่นไปอยู่พี่น้องแต่ว่า อ่าเพราะว่าจัดแจงเวียกงานก็ยัง แล่นพุ่นแล่นพี่แน่เพราะว่าถ้าเฮาไปกับโรงพยาบาลมันต้องเบิดมืออยู่แล้วนะ
โดย
ช่วงนี้บ่เชียงก็ต้องแล่นพุ่นแล่นพี่แน่เกี่ยวกับ วัดแน่บัดนี้เนาะวันที่สิบสอง สิบสามมันก็เตรียมอันต้นผ้าป่าแน่ อ่าต้นผ้าป่าใหม่อีกแล้วก็ได้ซื้อเครื่องของขึ้นบ้านเฮือนซานเขาเจ้าอีกนำ
โดย
อ่า อ่ะเดี๋ยวเนาะที่แรกงานทางแม่เพิ่นว่าสิฝากเงินมาน่ะสมทบ สร้างบ้านเฮือนซานนี่แหละเนาะแต่ว่าแม่เพิ่นได้รับได้ชมหรือพอดีว่า แม่เจ้านี่แหละ อ่าเจ็บป่วยเมื่อวานนี่แล้วก็ตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่เนาะ มีแต่ว่าก็พาแม่ไปหาหมอไปตรวจเบิ่งเด้อน้องเด้อ
โดย
ให้หายดีให้เซาว่าจังไดเดี๋ยวบ่เชียงสิมาอัปเดตให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ
โดย
จัดสรรเอาวันเวลาเนาะไปตรวจเบิ่ง เด้อ
โดย
ให้ไผก็ได้พาไปเนาะ เอาเดี๋ยวมุอ่านมมือเอาเด้อน้องเด้อ
โดย
เงินจำนวนหนึ่งล้านเก้าแสนกีบเนาะ
โดยขอบใจเด้อ
อ่านี่แหละพาแม่ไปหาหมอเด้อ ว่ากันวันนี้พี่น้องกินน้ำหลายๆเด้อเอ้ยเด้อ น้ำมันนี่สะอาดนี่กินน้ำหลายๆเนาะ เพราะว่าน้ำสะอาดมันสิทำให้อันพลังเนี่ยมันสิดีแข็งแรงแต่ว่าหนึ่งมาสำคัญนี่ อ่าเฮ็ดเวียกเนาะบ่เฮ็ดเวียกหนักตัวนี้นี่ ถ้าเจ้าเฮ็ดเวียกหนักนี่เจ้าสิฮู้ได้ว่าอาการมันสิเป็นแล้วดอกเนาะ ตัวนี้นี่ ต้องระวังเฮ็ดเวียกและตัวนี้กันเนาะ ตัวใดที่ว่าเฮ็ดบ่ได้ก็ อ่าให้ลูกซะเนาะให้ลูกให้ผัวผู้เพิ่นแข็งแรงนั่นแหละเนาะ อ่า อ่า เอาเอาละพี่น้อย เอาเอาละพี่น้อยเนาะวันนี้ก็จะได้กินข้าวเที่ยงได้บ่นี้เนาะ สุกเดี๋ยวเนาะปรุงเลย โอ้เอาเอาพากันกินเด้อก็ได้เด้อ
โดย
เอาหมกแตงให้ได้ล่างนี่เนาะเอาหมกแตงไปล่างแล้วก็พากินกับแกงหน่อไม้นี่แซ่บอยู่ได้เนาะ อ่า เอาเนาะมีแต่ว่าอันให้ทางน้องน้ำ
โดย
อ่า ฝากขอบคุญขอบคุณเนาะขอบมุกขอบใจทางอัน เมเมนาดเด้อเมนาดยาจากประเทศฟินแลนด์
โดย โดย
เนาะหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นแหละพี่น้องเนาะ อ่าอ่ะน้องอนบมือพักนบมืออันฝากขอบมุกขอบใจเพิ่นแน่เนาะ
ขอบใจที่แม่ช่วยเหลือแม่น้องน้ำ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ร่ำให้รวย ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น สาธุ
โอ้ยเอาเอาแหละบัดนี้ก็
เอาแม่นเป
เออ
อากีขอบใจทางเจอนะ
อืมเอาเนาะ
อ้าวขอบใจให้อยู่ดีมีแรงนั่นแหละ บ่ฮู้คักแหน่
อืม อันนั้นมีหยังก็มีแต่ว่าทางน้องน้ำนั่นแหละเป็นตัวแทนเด้อน้องเด้อ
โดย
โดย
อ่าเป็นตัวแทนในครอบในครัวเนาะอ่าคำเว้าคำจาคำอ่าต่างๆหั้นแหละเนาะคันสิว่าในการดูแล
โดย โดย
อ่าเราเป็นครอบครัว
ขอบใจเท่าบ่าว บ่าวเสียงนำเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแรง
เลย
ขอให้ร่ำให้รวย ขอปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ สาธุ
เอ้ยเออเอาเอาละไปหน่อยเนาะ ไปบัดนี้เนาะตามนั้นเลยเด้อบัดนี้พากันหากินข้าวเลยบัดนี้เนาะ
โดย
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 อ่าอ่ะไปเนาะตามนั้นแหละ โอเคพี่น้อยเนาะเดี๋ยวเบิ่งนี่จักหน่อยก่อนบัดนี้เนาะอื้อสายเข้าแล้วบัดนี้เอาบ่เสียงขอไมค์หน่อยเนาะ
โดย
แต่ว่ามันนี่สัญญาณบ่ค่อยดีเนาะ อ่าอยู่บ้านน้องน้ำนี่พี่น้อยเนาะมัน เอ่อรับยากนะครับแล้วก็รับแล้วก็เว้าบ่ได้ อืม นะเดี๋ยวสิโทรหาเพิ่นใหม่พี่น้อยเนาะ โอ้ยโอเคเนาะ เออเอาเอาเดี๋ยวเนาะก็น้ำนวลนี่ก็เนาะเอาไว้เนาะเอาไปกันกิน ตามนั้นได้บัดนี้ไปน้องหลับพากันตักข้าวตักน้ำรถนี่พากันกินรถเอาหมึกแตงนี่แหละเอาไปล้างรถเนาะ อืม ไปนั่นแหละเนาะจัดแจงพากัน พูดคุยกันแล้วก็หาวันเวลาเนาะไปไปตรวจหมอเบิ่งเด้อให้แม่ให้หมอเพิ่นพาเบิ่ง ว่ากันเดี๋ยวเฮาสิเข้ามาอัปเดตเบิ่งเทื่อนึงเด้อ อ่าว่าสิไปมื้อใดก็จังแล้วแต่ชุมเจ้าสะดวกเนาะ อ่า ยังสักขวยังตัวนี้
ส่วนในมะขาม
น้อยมะขาม บ่อันนี้แล้วเนี่ยว่าจมว่าแขวสิหัก อ่า <laughs> อืม
จะไปเต้าที่อ่ะ
พี่พี่โจมเรามานั่งกินอยู่ห่มพี่ก็ได้นะ
ไม่สด
อ่า ไปเนาะอันนั้นพี่น้อย เดินทางก่อนบัดนี้ เป็นจังว่ากันเนาะจังเข้ามาเยี่ยมยามไหมมีอย่างเพิ่มเติมจะพูดคุยนำกัน โอ้ของน้ำแล้วนี่เนาะ กลุ่มใหญ่นี่โล ฮ่าเนาะโอ้ เสียเรือนเท่าไรน้องๆของอันน้ำมันนี่เจ้า
เดือนเสาเสาหก
ต่อเดือนบ่ เศร้าหกพันกีบเนาะน้ำประปานี่ โอ้ก็โอ้บ่แพงเนาะธรรมดา เพราะว่าทั้งอาบทั้งหยังอยู่นี่บ่เลยเนาะ
โดยซักคือ
อืม ซักเครื่องซักเสื้อผ้าถือว่าครบวงจรเนาะคันสิเว้ากัน
โดย
อ่า ถือว่าธรรมดาอยู่บ่แพงเนาะ ไปหั่นละกินข้าวกินน้ำเด้อบ่เชียงเดินทางก่อนบัดนี้
กินข้าวก่อน
บ่เชียงกินมาแล้ว ไม่ได้ยันว่าจะไปเวียกต่อก่อนคันว่านั่นตอนแรกก็สิเข้ามาเยี่ยมมายามมากับทีมงานนำกันอีกเทื่อนึง เนาะเอาเชิญแซ่บรถน้องเด้อ โดยมีโอกาสเดี๋ยวสินั่งกินข้าวน้ำดอก เนาะเอาพี่น้องเนาะ จังว่าจังคุยน้ำกันบัดนี้พี่น้องเนาะ พอดีก็นี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าเป็นเงินจำนวนเนาะหนึ่งล้านเก้าแสนกีบถ้าเป็นเงินบาทเท่ากับประมาณ สามพัน บาทเนาะ อ่าแต่ว่าตามหลักมันก็สิบ่ฮอดหรอกหนึ่งล้านเก้าแสนมันสิอยู่ประมาณหนึ่งล้านแปดแสน อ่าหกสิบปลายพันนี่แหละเนาะแต่ว่าบ่เชียงเพิ่มไปเลยพี่น้องพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็นั่นหักค่าธรรมเนียมอย่างอีกแน่นะพี่น้องเนาะ อ่ะอันนี้ก็ให้มอบให้ทางอัน โดยกินรถแม่กินรถ อ่าให้แม่ให้แม่น้องน้ำนี่แหละพาไปอ่า เอาให้เราไปหาหมอไปตรวจเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เออเอาเนาะขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณ อ่าทางแม่แม่ลาดยาเนาะ อ่าจากประเทศฟินแลนด์เด้อเนาะถ้าอ่านผิดอย่างใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพราะว่าอ่านภาษาไทยก็ บางคำบางตัวอักษรก็อ่านผิดอ่านถูกคือกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะขอมกขอบใจขอบุญขอบคุณสาธุอนุโมทนาบุญกับ อ่าทางเมหลายๆเนาะพร้อมครอบครัวเด้อเนาะขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจ อ่าทางผู้ให้และก็ทางผู้รับขอให้เจริญในหน้าที่การงาน อ่าพร้อมครอบพร้อมครัวเด้อเนาะพร้อมทั้ง เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสุขุสุคนอ่าที่ติดตามแล้วก็รับชมเป็นกำลังใจให้เนาะอ่าหนึ่งมาสำคัญกับที่บ่ข้ามโฆษณาให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะเบิ่งอ่าตั้งแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้องเนาะก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจเนาะพี่น้องเนาะอ่ะพบพ้อกันในคลิปหน้าคลิปนี้บ่เชียงลาก่อนเลยพี่น้องเด้อเนาะบ๊ายบายเลยพี่น้องเด้อสบายดี